แม่ชื่อหยังจ๊ะแม่
แม่สง่า บุตรราช
อายุจักปีแล้วจ๊ะแม่
แม่ 59 ปี
ช่วงนี้แบบเป็นอยู่จั่งใด สบายดีบ่จ๊ะ
ถ้ามันก็บ่สบายแล้ว มันคนทำงานเด้ลูก คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้
แม่น แล้วช่วงนี้แม่แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แม่ปวดเมื่อยนำโต
บ่ต้องห่วงปวดได้ขา ไหล่ ยามมื้อคืนติงก็สิบ่ได้ แต่ว่าลุกขึ้นมาก็ไปได้คือเก่า
เพิ่นเป็นคนดู เพิ่นมีปลายยางพร้อม
ดูอันก็ดูอยู่ แต่ว่าช่วงระยะนี้บ่รู้ว่ายายเจ็บเบิด คือจั่งเอาค้อนทุบไปจั่งซี้ได้คลานไป
แล้วปวดจั่งซี้แม่เฮ็ดจั่งใดครับ ไป
มันบ่ได้ปวด
มันขาด มันบ่ได้ปวดหลายนะ ขาดเพราะเฮารำคาญ เพราะเฮาลุกไปบ่ได้ ย่างไปยากมายาก โอ้ย กูคือสูน คล้ายๆ ว่า เอ้า มึงปวดจั่งซี้ มึงสิไปได้บ่ ยามลุกเฮาก็ได้หา ได้คลานลุกเอา ได้คลานลุกๆ ไปแล้วก็แม่ก็ไปนั่นไปก็ไปได้คือเก่า ฮอดเบิดมื้อยามมื้อแลงไป เก็บคิงคือเก่า นอนน่ะเก็บคิงอีก
แม่ได้กินยาแก้ปวดอิหยัง
กินแล้ว กินยาคลายกล้ามเนื้อ แม่ก็ไปเอาอยู่โรงพยาบาล
เอาอยู่โรงพยาบาลนี่แม่นบ่ครับ
เออ ครับ หมอก็สิจัดยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาอันนวดเส้นให้ตั๊ว
ครับ
ก็ดีขึ้นแม่นบ่
ก็พอทุเลาหั่นล่ะ เพราะมันอายุมันหลายก็สิเป็นไปตามอายุมันนี่ล่ะ
แม่อายุจักปีแล้ว แสดงว่าแม่ก็ได้เบี้ยผู้สูงอายุแล้วเนาะ อยากจะถามว่าช่วงนี้แม่แบบมีสุขภาพแบบ มีโรคประจำตัวบ่จ๊ะ
ก็มีอยู่นั่นแหล้ว ปวดแข้งปวดขานั่นแหละ
อ๋อ ปวดแข้งปวดขาแม่นบ่ แบบมีความดันเบาหวานอิหยังบ่จ๊ะ ที่แบบ
บ่
ส่วนมากมีแต่ปวดแข้งปวดขาแม่นบ่ครับ
จ้ะแม่ แม่ชื่อหยังจ๊ะ แม่หวานเนาะ แม่อายุเท่าไหร่แล้ว 17 อ๋อ แม่มีโรคประจำตัวอิหยังบ่จ๊ะ
ปวดขา ปวดหัวเข่า อ๋อ มันเป็นกระดูกแตก มีเหล็กอยู่ในกระดูกขา
แม่ไปเฮ็ดหยังคือมี
ล้ม
ล้ม ล้มห้องน้ำบ่จ๊ะแม่
ล้มที่หั่น ล้มเลยใจ
โดนยังจ๊ะแม่
ได้ 3-4 ปี แล้วก็ถอน 64
ก็เลยได้ดามเหล็กไว้เลย
ดามใส่เหล็กไว้เนี่ย
แล้วแม่ได้มีโรคประจำตัวหยังบ่ บ่มีแม่นบ่จ๊ะ
ก็มีปวดขาปวดนี่แหละ ปวดหัวเข่านี่แหละ
ความดันเบาหวานบ่มีแม่นบ่จ๊ะ
บ่มีแล้ว ลูกก็ดี อสม. อยู่นี่อยู่
บ่มีแม่นบ่ อ๋อ เป็น อสม.
ครับ ไอ้พ่อชื่อพ่อหยัง
ไผ่
พ่อไผ่นะครับ อายุเท่าไหร่ครับ
53 ครับ
53 ตอนนี้ทำงาน เย็บผ้า อยู่นี่เลยไหมครับ ทำวันละกี่ชั่วโมงครับ นานไหม
เมื่อยก็นอนเนี่ย มันไล่เป็นชั่วโมงก็ได้ครับ ตอนเฮ็ดแบบเฮ็ดงานของ เมื่อยเฮาก็นอน เฮาก็พัก บ่อนว่านั่งแช่ต้อง
แต่มีเวลาปิดเปิดจริงๆ
แม่นครับ
ตอนพ่อเฮ็ดงานนี่มีแบบปวดเมื่อยบ่ครับ หรือว่าปกติจริงๆ ครับ
ปวดเมื่อยก็พักก็นอน
เป็นแขนบ่ครับ หรือว่าปวดเมื่อยหม่องใดครับ ส่วนมาก
มันก็ ถ้าเฮานั่งหลายมันก็ปวดหลัง ปวดหลังมันก็ไปตึงนอนแล้วก็เซา
เพราะว่างานหลายก็นั่ง แต่ว่าเวลาปวดเวลาหยังนี่แค่พักซื่อๆ บ่ บ่ได้กินยากินหยังแม่นบ่
บ่ บ่ได้กิน
หรือว่าเป็นนวดจังซี่บ่ครับ
บ่ได้นวด
บ่นวด นอนแล้วหาย
แต่มีปัญหาสุขภาพอะไรครับ
ก็จะมีบ้างตามวัย อาจจะปวดหลังปวดขาบ้าง เพราะฉะนั้นเราทำงานหนักๆ ยืนหนักๆ อย่างเงี้ย ยืนทั้งวัน
แล้วเวลาแม่ป่วยสิครับ แม่เฮ็ดจั่งใดครับ แม่ไปหาหมอบ่ หรือจั่งใดครับ
ส่วนมากไม่ใช่ไปโรงพยาบาล มันก็ไม่ได้เป็นหนักถึงขั้นที่ต้องไปอย่างเงี้ย แล้วก็ทำที่ปกติแล้วก็ ยืดปกติ ก็คือยืด
แม่ดูท่ายืดตาม
ใช่ ใช่ แต่ว่ามันก็จะแบบอะไรนะ ที่เอาเท้าพิงผนังอะไรพวกนี้น่ะ
แล้วแม่ยืดปุ๊บเนี่ยแม่หายปวดไหมคะ หรือว่าก็เรื่อยๆ แต่ว่าพอบรรเทาได้
ตื่นเช้าขึ้นมามันก็ดีขึ้นนะ
เดี๋ยวจะมีการยืดเหยียดร่างกายก่อนนะครับ เพราะว่าพวกผมแบบได้ลงชุมชนแล้วพบว่าผู้สูงอายุในบ้านเขาแบบเป็นโรคเกี่ยวกับการปวดเมื่อยร่างกายครับ ส่วนมากครับ โอเคครับ ขออนุญาตให้แม่ๆ ยืนได้ป่ะครับ เริ่มยืนครับ
ของการแบบที่เราปวดตามข้อตามหยังมันเกิดจากหยังครับ ส่วนหลายนะครับ มันจะเกิดตามแบบอายุเฮาหลายขึ้นครับ เฮ็ดให้แบบข้อเฮาสิแบบน้ำในข้อเฮาเนี่ยมันไหลลงนะครับ แล้วมันจะเกิดการเสียดสีครับ ตอนนี้เฮ็ดให้แบบเวลาเฮาใช้งานหนักๆ มันก็จะบ่คือตอนเด็กน้อยนะครับ มันก็เลยปวดทางเฮาเล็กน้อยนะครับ โรคส่วนหลายนะครับที่ตามมาจากอาการปวดพวกนี้นะครับ อย่างพวกโรคข้ออักเสบ โรคเกาต์ โรครูมาตอยด์นะครับ
ตำแหน่งของอาการที่พบบ่อยนะคะ ช่วงข้อเข่าค่ะ ข้อสะโพก ข้อไหล่ ข้อนิ้ว ข้อมือค่ะ แล้วก็ข้อเท้า กระดูกสันหลัง และข้อเล็กค่ะ ลักษณะอาการที่สังเกตได้นะคะ เช่น ปวด บวม แดง แล้วก็ร้อนค่ะ การป้องกันและดูแลเบื้องต้นนะคะ พักการใช้งานค่ะ
นี่ คันถืกกะยกสีเขียว แต่ว่าหมามีหกขา คันผิดกะยกสีแดงแบบนี้ค่ะ เมื่อยควรฝืนทำงานต่อจนกว่าจะชินใช่หรือไม่ โอ้ แม่เก่ง เก่งมากค่ะ ในบ้านหนูเก่งกว่าบ้านหนูอีก บ้านหนูแบบพวกนี้แบบนี้นะคะ ถูกต้องค่ะ ทำงานอันควรแบบบ่ควรฝืนนะคะแม่ คันแม่เมื่อย แม่แบบเวียนหัว หรือแม่ปวดแข้งปวดขา แม่ควรพักนะคะ บอกทุกคนเลยนะคะ ควรกินข้าว
มะกรูดค่ะ ผิวมะกรูดแถวบ้านนะคะ เปลือกมะกรูด เราเอามาปอกตากให้มันแห้งค่ะ ค่ะ สรรพคุณก็สิซ่อยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลดความตึงเครียดนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นตะไคร้บ้านนะคะ ตะไคร้แถวบ้านเลยค่ะ เอามาหั่นให้มันแห้ง ตากแห้งนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ซอยให้มันละเอียดค่ะ สรรพคุณนะคะ ก็สิซ่อยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะ ลดอาการเจ็บปวดเล็กน้อยค่ะ ของร่างกายสิเป็นกลิ่นแบบหอมๆ นิดนึงเนาะ ต่อไปค่ะ ใบส้มป่อยค่ะ ใบส้มป่อยนะคะ สรรพคุณนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นหลังทำงานแล้วค่ะ ประมาณนี้ วัตถุดิบเบื้องต้นที่แบบมันต้องมีในใบ มีในลูกประคบค่ะ ซึ่งวิธีทำนะคะ ก็สิมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวใส่หมู่หนูสาธิตไปนำนะคะ
It's her. Nothing else makes me feel high. She's like such a light. This girl, something about her changed my state of mind. I've been redesigned. So open your eyes before you set the past the sky and all of your dreams will pass you by. Wake up and be somebody. Dance without the world to get.